สวัสดีค่ะ ช่องมาดามทำสวนค่ะ เลาะสวนอีกแล้วค่ะ ตามเคยบัดนี้ มามุมนี้ มื้อนี้จะมาอัปเดตพืชผักในแปลงอิฐบล็อกค่ะพี่น้อง แมงวัน แมงวันทองแน่เลยนี่ ตัวหัวส้มๆ นี่ อันนี้เป็นสลัดออสเตรเลียค่ะ สลัดเหลืองออสเตรเลีย แปลงนี้บุ๋มเคยปลูกสลัดเหลืองออสเตรเลียเนาะ เหลือไว้อยู่ประมาณสามต้นค่ะ เหลือไว้ถ้าเอาเมล็ดพันธุ์ เนี่ยบุ๋มก็จะกินใบ จะกินขอบใบเขาแบบนี้ค่ะ มันเข้าหน้าร้อนแล้ว แต่ว่ามันบ่ขมเด้อค่ะพี่น้อง แต่ว่ามันจะบ่กรอบค่ะ จะบ่กรอบ นี่ จะเป็นเหนียวๆ มันเข้า บ่แม่นเข้าหน้าร้อนดอก เว้าผิดค่ะ ขออภัย แบบอากาศมันอุ่นขึ้นจั่งซี้แหมค่ะ ผักมันบ่กรอบ มันเหี่ยวแดดก็บ่จัก ตอนนั้นบุ๋มเก็บยามแลงเนาะ เหี่ยวแดดก็บ่จัก นี่ อันนี้คือกรอบๆ อยู่ซั่นนะ ผักสลัด เอาให้เบิ่งกรีนคอสก่อน กรีนคอสคือเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ เป็นมะนองมะแนงมับจั่งซี้เนาะ มีต้นใหญ่ต้นน้อย คือบ่พอปุ๋ยนี่แหละเด้อ ย้ายลงพร้อมกันเด้อค่ะ แต่ว่าต้นกล้ามันจะมีต้นน้อยต้นใหญ่เนาะ ย้ายลง ลองเอามาปลูกทางนี้เบิ่ง บุ๋มเห็นอันนี้งามดอกค่ะ บุ๋มก็เลยเอาอันนี้มาปลูก กรีนคอส บ่ได้ใส่ปุ๋ยพรวนดินเนาะ เดี๋ยวบุ๋มจะมาใส่ปุ๋ย จะมาลดปุ๋ย ปุ๋ยน้ำอินทรีย์ จะมาพรวนดินให้ดีๆ ขนาดต้นนี้บ่ได้อิหยัง มันก็เกิดก็ใหญ่ <laughs> แยกพร้อมกัน แต่ว่าใหญ่บ่เท่ากัน มันก็มีต้นสมบูรณ์บ่สมบูรณ์เนาะ รากเดินดีเขาก็ใหญ่จั่งซี้ค่ะ สิมานั่งถอนหญ้าค่ะ เพิ่งแต่หมดฝนไป เดี๋ยวบุ๋มพาไปเบิ่งอันนั้นดีกว่า ล่าสุดน่ะ ที่บุ๋มมาถามมาเนาะ ผักหอมบั่วอิหยังอันน่ะค่ะ นั่น ผักอิหยังก่อนล่ะ โอ้ย คิดบ่ออก เดี๋ยวไปเบิ่งกันค่ะ นี่แหมค่ะ ที่บุ๋มเข้าใจว่าเขาเป็นผักแป้นน่ะ แต่ว่าเขาบ่แม่นเนาะ ก็มี FC มีป้าเอ็มค่ะ บุ๋มเอิ้นเพิ่นว่าป้าเอ็ม ลาวบอกว่าเป็นหอมฝรั่ง บุ๋มก็เข้าไปเบิ่งในกูเกิล มันก็แม่นอีหลีค่ะ แต่ว่าบุ๋มจะลองเอาเขาไว้เบิ่งว่าดอกมันจะเป็นสีม่วงบ่เนาะค่ะ ดอกจะเป็นสีม่วงบ่ แต่ว่ากลิ่นเหมือนหอมมาก กลิ่นคล้ายๆ หอมเลย นี่เป็นใบป่องๆ จั่งซี้ ตอนแรกบุ๋มก็เข้าใจว่าเป็นกุยช่ายเนาะ เอามาลงเมล็ดเอง บุ๋มก็เลยลองแยกออกมานี่ แยกออกมาปลูกไว้แบบนี้ ทีละกอละกอแบบนี้ กลิ่นมันก็สิคือจั่งหอมใส่ลาบใส่ก้อยบ้านเฮานั่นล่ะ เดี๋ยวลองเอาไว้ถ้าไปเบิ่ง เอาแนวเบิ่งเนาะค่ะ ถ้ามันกินแซ่บบุ๋มก็สิขยายพันธุ์ให้เขาออกดอกมา บุ๋มก็สิเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้ ดอกจะเป็นสีม่วงว่าซั่นค่ะ บุ๋มก็บ่เคยกินจักเทื่อดอก ที่เอามาปลูกนี่ก็คิดว่าเขาจะเป็นผักกุยช่ายเนาะ ปลูกไปปลูกมามันเป็นผักหอมฝรั่ง มันก็สิมีชื่อที่แตกต่างกันเป็น chive เนาะค่ะ chive นี่ก็จะเป็นนี่ล่ะ นี่ชื่อภาษาอังกฤษเขานี่ chive นี่ เพิ่นก็สิเอิ้นว่าเป็นหอมฝรั่งเนาะค่ะ เป็นหอมอิหยังก็บ่รู้ แต่มันเอิ้นว่า chive แล้วก็จะมีผักแป้นที่เป็นผักแป้นบ้านเฮาที่เป็นกุยช่ายอะค่ะ ภาษาอังกฤษเขาก็จะเอิ้น garlic chive เนาะค่ะพี่น้อง ชื่อมันก็แตกต่างกันออกไป ผมก็บ่รู้เนาะ ก็มือใหม่คือกันค่ะ บ่ค่อยชำนาญเรื่องแบบนี้ ส่วนอันนี้ก็ผักหอม ผักหอมป้อม เริ่มสิให้ดอกแล้วบัดนี้ สิได้เก็บเมล็ดพันธุ์ไว้งามๆ แยกมาปลูกบ่กี่ต้น 10 กว่าต้น พอได้เก็บกิน เวลาบุ๋มเก็บ บุ๋มก็เก็บจั่งซี้ค่ะ ใบข้างๆ เขาแบบนี้ เก็บไปกินกับเมี่ยง เก็บกินกับลาบกับก้อย นี่ ใส่ข้าวต้ม ใส่หยัง ใส่ข้าวผัดให้ลูก ก็บอกลูกว่าเวลามาเก็บนี่ก็จะเก็บแบบนี้ค่ะ เก็บข้างๆ เฮาจั่งกินได้นาน เฮาจะบ่ได้ใช้วิธีถอนเนาะ เพราะว่าเฮาก็จะได้เมล็ดพันธุ์พร้อมค่ะ นี่ ผักชีลาวหว่านอีกละ เห็นบ่ เดี๋ยวบุ๋มจะพาแวะไปเบิ่งมุมพุ้น ยางล้อค่ะ พืชผักในยางล้อรถยนต์ ผสมดินไว้ว่าจะปลูกอ้อย บัดนี้เอาอ้อยไปชำไว้ หน่อบ่ทันเกิด ก็เลยยังบ่เอาอ้อยลง เดี๋ยวไปเบิ่งกันใกล้ๆ ก่อนค่ะ นี่จ้า อ้อยยังบ่ลงก็เลยเอาผักชีลาว เอาต้นกล้าไปจิ้มมาเด้นี่ค่ะ จิ้มมาปลูกทีละต้นละต้น ไผบอก เวลาบุ๋มหว่านแล้วมันเจอฝนแล้วมันก็รากมันเน่าจั่งซี้ บุ๋มก็เลยลองเอามาปลูกไว้หม่องนี้เบิ่งจะได้กินบ่ ได้กินแน่นอนค่ะ นี่เห็นบ่ ต้นกำลังงาม กำลังงามขึ้นมา ดีกว่าเฮาสิปล่อยดินไว้เนาะ เพราะว่าบุ๋มผสมดินแล้ว รอปลูกอ้อยจั่งซี้ค่ะ ดินมันว่าง ไอ้นี่มันว่างค่ะ บุ๋มก็เลยเอาหาผัก เอาบักเขือเทศมาหว่านลง นี่ มาหว่านลง มาหยอดหยอดหยอดลงนี่ก็เกิด นี่ แปลงนี้ก็งาม บักเขือเทศก็เกิด บุ๋มบ่อยากปลูกบักเขือเทศปานใดค่ะพี่น้อง แต่ว่าบักเขือเทศมันแพงแหมค่ะ กิโลละ 10 เหรียญพู้นเด้ค่ะ บักเขือเทศนะ มาปีนี้บักเขือเทศแพง แต่ว่าบุ๋มปลูกบ่ค่อยสำเร็จปานใดดอกค่ะ น้อยๆ นี่ก็งามอยู่ดอก พอใหญ่ขึ้นมามันจะมักมีเพลี้ยค่ะ จะมักมีเพลี้ย พวกเพลี้ยอิหยังที่อยู่ใต้ใบ นี่เห็นบ่ค่ะ นี่ นี่ตัวดำๆ แบบนี้ นี่ เป็นแบบนี้ แล้วใบก็สิเป็นจุดๆ ด่างๆ มันเป็นพาหะนำเพลี้ยเลยค่ะ เพราะว่าในสวนบุ๋มนี่ อิหยังก่อนล่ะค่ะ คลิปหลักของบุ๋มก็จะเป็นพวกไอ้ปลูกบักพริกเนาะ บุ๋มบ่อยากจะนำพาพวกเพลี้ยพวกหยังเข้ามา มันเป็นโตล่อเลยค่ะ โตล่อเพลี้ยเลยอันนี้เนี่ย นี่ หลาย บักเขือเทศนี่ ลองเบิ่ง เดี๋ยวจะหาแนวมาฉีดพ่นอยู่ น้ำมันหอมระเหยบุ๋มก็หมดแล้วค่ะพี่น้อง ว่าจะไปซื้ออันนั้นอยู่ค่ะ พวกน้ำยาสเปรย์ฆ่าเพลี้ยที่เป็นของออร์แกนิกอะค่ะ แต่ว่ามันก็แพง 20 ml 20 ml ได้น้อยเดียว 20 เหรียญค่ะพี่น้อง ตกเงินไทยก็ 600-700 พู้นเด้อนี่ นี่ ขวดส่ำนี่ล่ะ น้อยๆ หนึ่ง มันเป็นน้ำมันค่ะ น้ำมันออร์แกนิก เดี๋ยวบุ๋มจะไปเบิ่งอยู่ค่ะ เป็นเพื่อนแนะนำมาเนาะ เป็นน้ำมันออร์แกนิก เดี๋ยวบุ๋มลองใส่อันน้ำมันหอมระเหยยานวดเบิ่งนั่นแหมค่ะ ก็ตายอีหลีเด้อค่ะพี่น้อง บุ๋มก็เลยว่า เอ๊ะ เดี๋ยวมันมีน้ำมันอย่างอื่นบ่ที่เป็นแบบพวกที่บ่เป็นก่อสารพิษจั่งซี้นะคะ พวกที่เป็นออร์แกนิก แต่ว่านะ พวกบ่ว่าจะเป็นปุ๋ยหรือว่าจะเป็นน้ำมันจั่งซี้ของออร์แกนิกนี่ ราคามันก็จะแพงขึ้นเนาะ เดี๋ยวบุ๋มก็สิพยายามใช้แบบประหยัด ให้ประหยัดแบบลดต้นทุนได้มากที่สุดจั่งซี้ค่ะ นี่ พืชผักบุ๋มกำลังงาม ดินนี่ก็เป็นดินออร์แกนิก ผสมขี้เป็ดด้านล่างค่ะ ผสมปุ๋ยมูลเป็ดด้านล่าง อยู่ด้านล่างคลุกเคล้าให้เข้ากัน เขาก็บอกบ่ให้บุ๋มผสมนั่นล่ะค่ะ แต่ว่าบุ๋มผสมให้เจือจาง มันก็จะมีดินทราย ดินทรายที่อยู่นำบ้าน เฮาผสมดินไว้ถ้าปลูกอ้อยเนาะ ก็เลยเอาผักมาปลูก ผักก็งาม เห็นบ่ ดินเนี่ย เฮาบ่จำเป็นต้องสูตรใด สูตรใด สูตรใดดอกพี่น้อง ปรุงมันไปโลดค่ะ ปรุงมันไปโลด เพิ่มธาตุอาหารลงไป พืชผักต้นไม้มันก็มักคือกันค่ะ ตั้งแต่หญ้ามันยังมัก <laughs> หญ้านี่บ่ได้ปลูกมันยังเกิด คลิปนี้เว้ายาวละ เห็นบ่ จักเว้าฮอดไส คนมักเว้าเนาะค่ะพี่น้อง อย่าเบื่อกันเด้อ นี่ล่ะ ปลูกพืชปลูกผักในบ้านในสวนค่ะ ปลูกกินเองนี่ล่ะค่ะ ดีที่สุด ทั้งสดค่ะ อยากกินยามใดก็ย่างเข้าสวน แดดมาแล้ววันนี้ผมจะเข้าบ้านแล้วเด้ เข้าบ้านไปหาเฮ็ดเวียกทำความสะอาดก็จะออกมาอีกค่ะ ก็ย่างวนไปวนมาอยู่จั่งซี้ล่ะบุ๋ม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกคอมเมนต์ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆเด้อค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ